นมัสการครับผมอาจารย์ครับ
สาธุสาธุเออ
โอ้เขามาคำจักหน่อยครับอาจารย์
แม่น
เป็นตาท่านมาเนาะนี่น้อยนี่เนาะ
ท่านท่านท่าน
ฮะ
ท่านท่านท่านน้อยพิเศษปกติพี่พี่ท่านสามน้อยท่าน
โอ้น้อยที่สี่ออกแล้วบ่น้อยแรกออกแล้วบ่ครับ
น้อยแรกออกไปแล้ว
อ๋อ
สองหก
สองหกถือบ่ครับมือนี่
เอ่อ ถือแล้ว
ถือแล้ว
ห้าสิบเอ็ดมือซ้อนเหรอ
บู๊ยมือว่านนี่เล่าให้หนึ่งอีหยังครับศูนย์
หนึ่งศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์สี่
อ่า
ออกเกตศูนย์สี่
แมน
คือว่ามีฮอตเอฟซีถูกสามตัวก็มีบ่ครับ
แมนถือสามตัวก็มีโทรมาเอาหมายเลขบัญชีเมื่อกี้นี่
ครับ
สงสัยรวบรวมมาได้แล้ว
โอ้โอ้ลืมลืมครับผมพอดีมี เอฟ ซี เพิ่นฝากมาอยู่ดิ
ครับ
อันหลายมือแล้วล่ะเพิ่นได้เพิ่นได้น้อยน้ำนะพระอาจารย์
อืม ครับครับครับ
ครับ บาดนี้ก็อ่าผมเอ่ยลงในกลุ่มให้เพิ่น
แมน
ครับเพิ่นได้แต่ว่าแนวเพิ่นซื้อบ่หลายเนาะกับผู้ละห้าบาทสิบบาทสองบาทสามบาทอะไรจังซี่นะก็มีมาอยู่ดอกอ่าสามร้อย
ครับ ครับกะ
<laughs> แต่ว่า
เออ
ผมเอาใส่ให้มันเต็ม
สาสาธุ
มันจะได้เป็นห้าร้อยซะว่าอาจารย์
สาธุสาธุ
คือว่าค่าอาหารแมวมือละสี่ร้อย
แมน
โอ้ยซื้อจังไดแมวหลายบันไดครับนี่
อยู่นี่หกอยู่นี่หกเจ็ดแปดข้างใต้อีกหมู่หนึ่งพูดอีกหมู่หนึ่ง
โอ
อีกตาบอย้
ย
แล้วเจ้าใส่สอบมาปล่อยเขาก็จำเป็นต้องในเรื่องเขาเป็นพระขาบ่ได้
ต้องเลี้ยงเอาอย่างเดียว
ก็ต้องเรียกเอาอย่างนี้บ่เห็นว่าเขาเต็มคู่ก็ปะทู่ต้องยังมือแรงคำซ้ำนี่ต้องย่างเลาะเกียร์เด้เลาะเกียร์อ้อม
เลาะ
มันต้องไปอยู่น้ำยาผลก็มีหมู่หนึ่ง
ย่างเลาะเพื่อจะให้อาหารแมว
แม่น
อ๋ออันปะทูซื้อมาห้าหกไอ้แพ็คหันเอามาให้แมวบ่นั่น
ไม่แมว
โอ้ยคือบ่ให้หัวอาหารมันสิถึกบ่ถึกกว่าปะทูบ่ครับ
หัวอาหารโลละห้าสิบ
บู๊ยปานนั้นบ่ครับ
อืม
โอ้ยผมเหงื่อไหลเลยล่ะครับว่าจังสัน
แม่นอีหลีได้เด้อว่าจิปะทูไม่เบิ่งอย่างมันว่าเว้าเลย
โอ้โอ้ยโอ้ยจังได๋ปะทู
มือละสิบห้าแพ็ค
สิบห้าแพ็ค
แม่นแจ้งแจ้งแจ้ก็ได้แพ็คละสามสิบแจ้งแจ้ก็ได้แพ็คละสามสิบห้าแจ้งแจ้ก็ได้แพ็คละเศร้าห้าอยู่นี่ละ
โอ้ย
นี่แต่ก็เงาไม่แต่แมวเห็นบ่พุ่นอ่ะพุ่นเอามา
<laughs> แมวนี่ประมาณยี่สิบตัวได้ป่ะครับ
ไก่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 
เลยยี่สิบอีก
นี่
หมาอีก
มาอีก
หมาอีกสิบกว่าตัวเท่าที่ผมเห็นอยู่นี่
แมนแมนมาเศร้าเลยพุ่นเนาะมากันยังใครอยู่พาเพิ่นเลี้ยงซอยอยู่
ครับ
อันแมวผมมีผู้เลี้ยงซอยได้แมว
เอาเอาลืมลืมครับพระอาจารย์ครับสาธุอนุโมทนาเด้อครับผมเอา
เออสาธุสาธุ เอาเฝ้าให้เพิ่นเบิ่งแม่หาน้อยเพิ่นสิบ่ทัน
โอ้
อาจารย์ถึกแล้วเด้ออาจารย์ถึกแล้ว
มือนี่มาแล้ว
มา
เอาเอาเดี๋ยวให้เบิ่งห้าน้อยก่อนครับเลขเลขรัฐบาลเดี๋ยวค่อยว่ากันเด้อครับเด้อเมื่อวานนี่เขาเล่าเนาะครับเนาะ
เออ เออ ขีดก้นขีดท้ายเพิ่นได้สองสี่สี่สอง
ขีดตัวเน้นบ่ครับ
ตัวนี้สองสี่สี่สอง
อ๋อ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกก็ได้อ่ะเน้นสองสี่สี่สองเลยครับเด้อห้าน้อยมือนี่ครับสิบแปดมีนา
อืม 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 เนียน
แต่ว่าสองหกนี่ออกไปแล้ว
สองหกออกไปแล้วเออ
ออกอันอีหยังก่อนอัน
สภกิจ
ห้าน้อยทรัพนากิจ
เนียน
<laughs> ออกสองหกไปแล้วครับผม
ถืออาจารย์ก็ถือแล้ว
อืม สองหกออกไปแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวเบิ่งว่า
อืม
โอ้ถ้ามือใดถ้างวดใดมือใดที่มันแตกตั้งแต่น้อยแรกนี่มันจะไล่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 กันไปโลดดิ
แม่น
มือนั่นผมจำได้ว่ามีมือหนึ่ง ออกสี่เทือ
ออกสี่เทีย
มีอยู่ครั้งหนึ่งแหละออกสี่เทือเลย
แม่น อืม
หาสิบเอ็ดมือแล้วมันบอกครับนี่
ห้าสิบเอ็ดมือแล้ว สุดก่อนได้สิบสี่มือโยมมันเบาให้ก็เลยเศร้า
ครับ
เลยเศร้านั่นบ้าบัด เอฟ ซี YouTube เพิ่นโทรมา
ครับ
ว่าบ่เศร้าละอาจารย์เอ้ยคันเศร้าก็บ่ได้เฮ็ดได้สร้างวัดดอก
อย่าอย่าบ่ต้องอันนี้คือถ้าสมมุติคือยังถ้ายังบ่ต้องเว้าถึงเรื่องเฮ็ดเรื่องสร้างก่อน เอาเรื่องอาหารหมากับอาหารแมวนี่ให้ผ่านไปซะก่อนครับอาจารย์
<laughs> แต่ละมือละมือนี่ติ
แม่นถ้ามือละสี่ร้อยนี่บ่หน่อยดิ
ครับมือละสี่ร้อยเนี่ย
ตั้งแต่เฮ็ดงานค่าแรงก็มือละสามร้อยนึงดิ
ว่าบ่สั่นก็ไปถามเมืองร้านร้านขายปลาทูร้านแม่นุ่ม
ครับ
บินบานแล้วยังมื้อเช้านี่สิขี่รถไปซื้อซื้อมือห้าร้อยกว่าห้าร้อยกว่าสู้มือเลย ร้านขายปลาทูในบันทอนเนี่ย
โอ้ยนี่แหละผมว่าสาเหตุที่ปูเพิ่นมาให้ห้าน้อยแตกซุมื้อซุมื้อนี่บ่จะเป็นลาวนี่
เออ เพราะได้อาหารแมว
เพราะอะไรอาหารแมวนี่ล่ะ
อืม มันขึ้นก็ได้ลาวหมู่บ้านก็ได้ฮานอยเดี๋ยวนี้มื้อนี้ก็มาได้ฮานอยอีก
ครับ ครับคันสิเอาตะเข่าเปล่าๆให้กินมันบ่กินดิแมว
บ่เหลียวเบิ่งแล้วโอ้ยเออ
ครับ หมานี่ยังเพราะว่ามันบางตัวมันก็กิน
เออคันเฮาบ่เลี้ยงไว้เบิ่งเลี้ยงแล้วมันได้กินสมบูรณ์มันเบิ่งงามอยู่
ครับ
นั่นก็นั่งขาวๆมองแม่งให้เบิ่ง
ครับ
นั่นก็คือคนนี่ล่ะตาเหลี่ยมมองๆแม่งๆ
ครับ โอ้จังไดกะ
อืม
อัน ต้องหาหมอมาฉีดยาให้มันเนี่ยครับเพราะว่า
อืม
คันมันมันหลายแล้วแห้งสิมาออกลูกอยู่นี่แห้งสิหลายไปหนาดิ
แม่นแม่นอืม
ครับ เอานี่ก็แนวทางฮานอยนำเสนอให้เบิ่งแล้วพระอาจารย์
อืม อืม
มานี่ในส่วนของเลขรัฐบาลงวดที่ผ่านมาเนาะเลขทูบสามหกสามเฉียดแต้มเดียว
เจ็ดแต้มเดียว
โอ้ย
อืม
มานี่เลขฝันหนึ่งแปดเจ็ด
หนึ่งแปดเจ็ด
ออกแปดเจ็ดสาม <laughs> เลขทูบออกมาใส่กัน
บ้าเนาะ
จังว่าอุ้ยผมว่า
มันจะได้ เออนั่นว่านั่น
มัน
มือนี่มือนี่แนวทางเฮาบ่ทันได้มีเนาะ เอาจังซี่เฮาขอปู่บุญมีเนาะ
อืมอ๋อบ่ท่านได้ฝันบ่ครับมื้อนี้
บ่ทันได้ฝัน
ผ่านมาสองคืนแล้ว
แม่น
อืม
อืม
บ้า เลขฝันบ่จังบ่ทันมีเนาะครับเนาะ
มันบ่ได้มี
เอาก็ เอาจังซี่ก็ได้ครับขอขอปูเพิ่น
ขอปู่เพิ่นซะ
ครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมสิไปจุดธูปขอปู
อืม อืม เออ
ได้เพราะว่า
อืม
เลขธูป ที่ขอปูฤาษีบุญมีนี่กะ งวดว่างหันเนี่ย กะถือว่าเฉียดเนาะ
อืม เสียด
แต้มเดียว
เสียด
แต่ว่างวดก่อนหน้าที่ผ่านมาถูก
ถูก
งวด งวดก่อนงวดก่อนเนาะครับ งวดก่อนนี่ถูก
สองห้า
แม่น
สองห้า
ครับออกห้าสอง
โอ้
งวดนั้น
อืมผมก็ยังแค้นบ่ในเช้าเราก็เขาเจ้าใจ บ่อยู่อื่นอยู่ไกลว่าอยู่บันแดงนี่แหละมันบ่เป็นตาเว้า
ครับ ครับเอาเอาเดี๋ยวจังใดกระสั่นกะสิขออนุญาตบาดค่ำปู่ฤาษีบุญมีเนาะ
เออ เออ แม่นแม่นแม่น
ขออนุญาตเพิ่นอ่าจุดธูปขอโชคขอชัยฝากตอน เอฟ ซี นะครับอาจารย์
แม่นแม่นเออ
บัดนี้ก็เอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็สิลองไปจุดธูปเบิ่งครับผม
เอา เออไปผมมึงเนี่ย
ครับ เอาเดี๋ยวพระอาจารย์เพิ่นบ่ทันฝันเนาะครับเนาะเดี๋ยวแอดจะ ขอปู่ฤาษีบุญมีให้ครับ เพราะว่าแนวทางตัวเลขของปู่ฤาษีบุญมีนี่จุดธูปเนี่ย ให้ว่าหลายๆงวดครับได้กับปู่นี่แหละครับเลขธูปที่จุดขอปู่นี่แหละแอดเคยมาจุด ก็เคยถูก นะครับจุดประมาณสี่เทือนี่แหละครับตั้งแต่เคยมาจุดเนี่ย ถูกสองเทือ อีกสองเทือนี่เฉียดครับ จังว่างวดนี้กะจังไดกะ สิขอเพิ่ง บุญบารมีปู่อีกล่องเบิงอีกจักงวด นะครับหาเทือมีบุญวาสนาน้ำกัน นะครับหาเทือปู่เพิ่นโผดเพิ่นผายนะครับเอาจังไดกะ รอสักแป๊บหนึ่งครับผม อ่ะครับผมแอดก็ได้จุดธูปไปแล้วนะครับเนาะบัดนี้กะธูปไม่หมดแล้วครับเดี๋ยวจะพามาเบิ่งเลขธูปที่ขอปู่ฤาษีบุญมีไว้ครับผม
อ๋อก็อยู่ศูนย์สี่เนี่ย
ขออนุญาตบาดค่ำเด้อปู่เด้อนี่ก็คือปู่ฤาษีบุญมีครับผม นะครับปู่ฤาษีบุญมีนะครับที่เพิ่นเคยให้โชคให้ลาภสามตัวแตกก็เคยให้ครับ นะครับ
เอาสามตัวออกเลย
อืมธูปกำลังจะหักครับผม
ไปได้ไปได้ หกสอง
เก้าศูนย์สี่ครับ
เอา อืมเอาตรงนี้ล่ะ
เก้าศูนย์สี่ครับผม อืม เป็นจังไดเนาะเลขสวยครับเลขงวดนี้ อ่าเลขตัวนี้ถือว่าเป็นเลขที่สวยงามครับผม เก้าศูนย์สี่ครับ เอา จังไดก็ลองพิจารณาเบิ่งครับผมเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้ครับเด้อลองเบิ่งวางงวดนี้ปู่เพิ่นจะโปรดจะผายบอครับ งวดที่ผ่านมาเนี่ยที่อาจารย์เพิ่นจุดดับได้สามหกสาม
อืม
นะครับออกเจ็ดสามครับแต่ว่างวดนี้ครับ มือนี้มาครับอาจารย์บ่ทันฝันครับแอดก็เลยขออนุญาตอาจารย์ว่า ให้จุดธูปแน่ นะครับ ขอ เพิงผ้านะครับขอเพิงบุญบารมีปู่ฤาษี นะครับ ลองเบิ่งว่างวดนี้เพิ่นจะโปรดจะผายเพิ่นจะ เป็นจังไดเนาะ นะครับเก้าศูนย์สี่หรือสี่ศูนย์เก้าครับผมเลขง่ามมากๆครับผมเก้าศูนย์สี่ครับผม เอาเดี๋ยวจังไดกะ
ตาเนี่ย
สำหรับคลิปนี้เนาะแอดกะสี
เนาะ
ฝากตอนในซ้ำนี้ครับผม นะครับจังไดกะล่อง อ่าเอาไปพิจารณาเบิ่งก่อนครับ นะครับรอเบิ่ง อีกจักสี่ห้ามื้อนะครับว่าอาจารย์เพิ่นจะฝันบ่แล้วก็จะมาใกล้กับเลขตัวนี้บ่นะครับเนาะอ่ะคลิปนี้แอดฝากไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ